มาเจอกันอีกนะครับ กับประโยคในการให้กำลังใจ inspirational word of the day นะครับก็มาเจอลูกศิษย์ของผมคนเดิมนะครับ วันนี้เขาก็จะมีประโยคมานำเสนออีกหนึ่งประโยคนะครับ
ครับ ประโยคที่ผมจะมานำเสนอนะครับผม Life moves pretty fast. If you don't stop and look around once in a while, you could miss it. คำแปลนะครับผม ถ้าคุณไม่หยุดและมองไปรอบๆสักครั้ง คุณอาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปครับผม
ครูอยากพูดมากนะฮะช่วยสอนครูหน่อยสิครับ
โอเคครับ Life moves pretty fast.
Life moves pretty fast.
If you don't stop and look around
If you don't stop and look around,
once in a while, you could miss it.
once in a while you could miss it. โอเค ขอบคุณมากครับผม
ครับ
สวัสดีครับ Life moves pretty fast. If you don't stop and look around once in a while, you could miss it.